แต่งแล้วแบบ modify แล้วเรียบร้อย custom แล้วเรียบร้อย ส่งพิกัดมาให้ผมทีนะโช้คไม่ใช่โช้คเดิมคือคันนี้ถือว่าเรียกว่างบประมาณครึ่งล้านดีกว่า
แฮนด์ของ
แฮนด์ดูสวยมากเลย
แฮนด์เป็นแฮนด์คาร์บอนนะครับของอเมริกานะครับเป็นไดเว่น
300มันยังมีขายไหมพี่
ใช่แต่คันนี้ก็เลยไปซื้อเงินสดมาเลย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผมก็นี่นะครับเราเพิ่งรีวิวตัว Honda ADV350 ไปนะครับแล้วในคลิปผมบอกว่าใครมีรถเจ๋งๆนะครับเอา ADV350 ไปแต่งแล้วแบบ Modify แล้วเรียบร้อย Custom แล้วเรียบร้อยส่งพิกัดมาให้ผมทีนะวันนี้ผมได้พิกัดรถคันนั้นแล้วครับผมรถคันนี้ ADV คันนี้จัดขนาดไหนเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนเล่นๆแล้วกันนะฮะนี่ครับเพื่อนๆโอ้โหคันนี้ถือว่า custom ทุกจุดเรียกว่าทำสีใหม่สีนี้ไม่ใช่สีเดิมแน่นอนนะครับและรายละเอียดของเขามีแบบยิบยิบย่อยๆมากๆนะฮะล้อก็ไม่ใช่ล้อเดิมปั๊มไม่ใช่ปั๊มเดิมนะครับโช้คไม่ใช่โช้คเดิมคือคันนี้ถือว่าเรียกว่างบประมาณครึ่งล้านดีกว่าแต่งรถมานะครับว่างบประมาณคันนี้ครึ่งล้านมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดู insert ก่อนคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับ เอาละครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับกับ insert เจ้า ADV350 คันนี้นะครับนี่วันนี้เราอยู่กับสำนักเดิมนะครับวันนี้เราไม่ได้เจอกันประมาณเกือบ1ปีนะครับแล้วมาเจอกันทีรีวิวทุกทีฝนตกทุกทีนะครับ
ครับผม
ไม่รู้เป็นอะไรนะทุกคันที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้ก็มี Xmax นะฮะ
ใช่
มี Xmax ที่เป็น Xmax คันแรก
ใช่
แล้วก็มีอีก3คัน
ใช่ครับ
ยอดวิวถล่มทลายหลักแสนนะครับวันนี้พี่มีอะไรมานำเหนอแนะนำตัวนิดนึงดีกว่า
ครับ สวัสดีครับวุฒิจาก WD Racing นะครับ
พี่วุฒิจาก WD Racing ครับผมอยู่ที่ไหนครับพี่
นครปฐม ใช่ครับ อยู่นครปฐมครับสามควายเผือกนะครับ
โอเคจัดไปวันนี้พี่วุฒิมีรถอะไรมาให้เราดูครับมี ADV คันนี้ใช่ไหมฮะ
วันนี้ก็จะมีตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ADV350 นะครับ
มันเพิ่งออกมาได้ไม่นานนะพี่
ใช่ครับ
คือมีนี่ทำเสร็จแล้วเหรอ
มีรถออกมาก็เราก็เอามาคันแรกๆเลยครับ
อ๋อนี่คือคันแรกๆเลยใช่ไหมเป็นรถลูกค้าที่เข้ามาทำใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เห็นเขาบอกว่าตอนนี้ ADV คนจองไปเยอะมากและยังไม่ได้รถอีก
ไม่ได้รถครับตรงนี้ทั้ง Forza ทั้ง ADV เนี่ยไม่มีรถเลยครับ
Forza 350ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
300มันยังมีขายไหมพี่
ใช่แต่คันนี้ก็เลยไปซื้อเงินสดมาเลย
อ๋อ แต่จะว่าซื้อเงินสดหรือเงินผ่อนก็หารถไม่ได้แล้วตอนนี้
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ให้ได้
ต้องจอง
ใช่ครับ
แล้วรอคิวด้วย
ตอนนี้คันนี้โดนไป230,000
230,000อันนี้เฉพาะรถหรือว่าไง
รถเดิมราคา199,000นะไม่ข้าม200,000แต่ว่ายอมซื้อแพงครับ
เพื่อได้รถมา
ใช่ครับ
โอ้จริงเหรอพี่นี่ซื้อแพงกว่าหน่อยเพื่อได้รถคือเป็นมือออกมือหนึ่งเลย
ใช่ ใช่
ของเดิมที่ออกมาเป็นสีอะไรครับพี่
เป็นสีแดงครับ
สีแดงแดงด้านใช่ไหม
ใช่เป็นตัวท็อปไอตัวเป็นตัวท็อป
รถซิงค์
รถซิงที่มีท่อโยชิมุระมาครับ
อ๋อมีอ๋อเป็นตัวพิเศษ
ใช่
ที่ราคาจะสูงกว่าตัวธรรมดาคือมันจะมีตัว
สูง
standard
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นตัวรถ sync ที่เชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านAndroid
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นตัวที่เป็นตัวพิเศษที่เป็นแบบสาย touring กับสายที่แบบให้ท่อโยชิมา
ใช่ครับเนี่ยตัวนี้ตัวนั้นเลยตัวท็อปสุด
อ๋ออันนี้คือท่อโยชิแต่เขาไม่ได้เอาท่อโยชิมาใส่แล้วนะ
ใช่ครับผมเปลี่ยนหมด
ผมถามนิดนึงตัวที่เป็นมันจะมี
<coughs>
touring กับตัวที่เป็นตัวนี้ที่เขาซื้อมาที่มีโยชิให้ท่อโยชิ
อ่า
feeling เป็นไงตอนนั้นที่ออกมาให้อะไรมาบ้าง
ถ้าเป็นตัวพิเศษนะครับก็จะให้พักเท้า
ครับ
H2C มา
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นท่อโยชิมุระนะครับ
อ่าฮะ
ครับ แล้วก็เป็นสีแดงมีสติกเกอร์ limited
อ๋อแบบบ่งบอกว่าแบบเป็นตัวพิเศษ
แค่นั้น ใช่ครับ
อ่าฮะแต่คือ
มี
ไม่มีอะไรหลงเหลือเป็นความ limited อยู่เลยตอนนี้
คือตอนเนี้ยเหลือที่เหลือเดิมก็คือโครง กับเครื่องแค่นั้นเอง
ไม่นับดิพี่โครงมันต้องมีอยู่แล้วถูกไหมโครง
<laughs>
fairing มันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมแต่คือ
ครับผม
ของที่เป็น option limited อ่ะไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีเหลือแล้วครับ
อ่าฮะโอเครายละเอียดคันนี้เจ้าของรถเป็นไงพี่เขาจัดทรงยังไงแบบว่าเอารถมาให้เราทำ
ก็ขั้นแรกก็คือเขาทักมาในเพจนะครับก็คืออยากได้รถแบบ Xmax ผม
คัน
คันสีดำ
ที่เป็นทำโช้ค
ทำโช้ค upside down เป็นครับ
upside down อ่าฮะของเดิมของคันนี้มันเป็น upside down อยู่แล้ว
เป็น upside down ครับแต่ว่าเป็น upside down ขนาดเล็ก
แต่เป็น แล้วก็เป็น single disc brake ไม่ใช่ dual disc brake
single disc brake ด้านซ้ายครับ
อ่าฮะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวให้พี่วุฒิเล่านิดนึงคันนี้ทำอะไรบ้างไล่ตั้งแต่ชุดหน้าเลยดีกว่าครับพี่
ก็ ชุดหน้าก็จะเป็นโช้ค upside down นะครับ
upside down อันนี้คือมันต้องแปลงไหมมัน
แป
ไม่ใช่โช้คเดิมใช่ไหม
ลงครับ ตัวนี้โช้คมันจะสั้นกว่าของเดิมนะครับ3 นิ้ว
มันดู fitment มันจะดูเตี้ยๆนิดนึง
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เป็นโช้คดูเป็นโช้ค Öhlins แท้นะครับ
เป็น Öhlins แท้
ใช่
ก็คือมันแล้วมันต้อง modify อะไรไหมพี่
ก็ทำแผงคอใหม่ทั้งบนล่างเลยครับ
อันนี้มันเป็นแผงคอ2ชิ้นด้วยไหมตัว ADV
ใช่ครับใช่ครับแผงคอสองชิ้น
อ่าฮะก็คือเราทำชุดแผงคอใหม่เพื่อยึดกับตัวโช้คนี้
ใช่
ใช่ไหมครับโช้คมันเป็นของรถรุ่นอะไรครับ
ใช่ เป็นโช้คดูคติครับ
อ๋อเป็นโช้ค Ducati นะครับ
ใช่
อ่าฮะก็แค่ทำแผงคอขึ้นมาใหม่สามารถใส่ได้เลย
แผงคอขึ้นมาใหม่ แล้วก็เราก็เอาล้อของฟอร์ซ่ามานะครับ
อ๋อเป็นล้อ Forza มันยังไม่มีตรงรุ่นเหรอพี่
ไม่มีตรงรุ่น ADV ครับตอนนี้
อันนี้เป็นล้อ Force ด้วยใช่ไหมครับ
ล้อฟอร์ซ่าของ MK นะครับ เราก็มาสร้าง hub จานขวาเพื่อจะทำจานคู่นะครับ
อ๋อทำเป็น Dual Disc Brake นะครับอ่าฮะอันนี้บางคน
ใช่
S พันแน่นอน
ตัวนี้บางคน S พันริมเบอร์เกอร์
Limburger ด้วย
ริมเบอร์เกอร์ครับ
Limburger ด้วยนะครับมหาศาลแบบโคตรแพงนะฮะ
<laughs> ริมเบอร์เกอร์นะครับแล้วก็จับด้วย ปั๊ม Brembo HP นะครับ
HP นะครับ แต่เป็น Dual Disc Brake แล้ว
ใช่ครับ
ผมอยากรู้นิดนึงก่อนหน้านี้มันเป็น Single Disc Brake ที่เป็นเบรกฝั่งเดียวนะครับ แต่อันเนี้ยเป็น
ใช่
Dual Disc Brake แล้ว Feeling ที่พอทำแล้วมันแตกต่างกันเยอะไหม
โอ้แตกต่างเยอะครับ ระยะเบรกสั้นลงมากเลยครับ
ระยะเบรกสั้นลงพร้อมกับว่าเป็นปั๊มที่เป็น
ใช่แล้วก็
Brembo ด้วย
ใช่แล้วก็เบรกนุ่มมากเลยครับ
มีล้อ มีเบรก มีบังโคลน มีปลดไว
ปลดไวนี่ก็เป็นอัลฟาทั้งคันนะครับ
อัลฟาทั้งคันอ่ะฮะ
แล้วก็ระบบสายเป็นเอิร์นทั้งคันนะครับ เป็นระบบสายเต็มเอิร์นเต็มระบบ
เอินเต็มระบบ
ใช่ครับ
3 ทางมีหมด
ใช้หัวเอิร์นทั้งหมด 11 หัวนะครับในรถคันนี้
11 หัว อ่ะฮะ แล้วสีเนี่ยเป็นสีมันเป็นสีอะไรพี่สีฟ้าน้ำเงินเหรอ
ครับผม อันนี้เรียกว่าน้ำเงินมุกเงินนะครับ
มุกเงินคือเขาเจ้าของรถอยากได้สีนี้
ใช่ คือคอนเซปต์จะอยากให้เป็นสีเหมือน Forza รุ่น 2020 อะครับ
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
รุ่นใหม่ล่าสุดอะ ใช่
สวยดีสวยดี
ครับผม
ครับ มีคาร์บอนด้วย
มีคาร์บอนนิดหน่อยครับ ไม่เยอะ
อันนี้คาร์บอนเขาเรียกว่าชิ้นอะไรพี่ใช่
ตัวนี้มันเป็นหุ้มครับ แบบหุ้มนะ
อ๋อ แบบหุ้ม
ใช่
อ่าฮะแล้วก็
แบบหุ้ม
มีตรงนี้ ตรงนี้ปกติก็ไม่ใช่คาร์บอน
ได้ตรงนี้เป็นชิ้นดำธรรมดา
เป็นครอบปะ
ครอบครับแบบนี้เลยแบบนี้เลย
เหมือนติด 3M ปะ
ไม่ใช่ครับ อันนี้หุ้มเลย
อ๋อ อันนี้หุ้มของเดิมมีอยู่แล้ว แต่เราไปหุ้มเป็นคาร์บอนอ่าฮะ
ใช่ ใช่ครับครอบไปหุ้มเลย
โอเค ต่อมาครับพี่มีอะไร
ครับผม แล้วก
ไล่มันข้างบ็น
ไล่มาบนก็เป็น winglet นะครับ
winglet อันนี้ฮิตมากตอนนี้
มีกระจกในตัวนะครับ ก็อย่างนี้
เฮ้ย เหมือน H2 เลย
ใช่ครับ ก็นี่เป็นของ
ใช่ไหมฮะ
Ducati V4 เลยครับ
อ๋อเหรอ แล้วใส่ได้ก็คือเราเหมือนทำรูยึดใหม่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้เป็นของตรงรุ่น Ducati V4 ครับ
สมมุติเวลาเราจะไม่ใช้กระจกเนี่ย เราก็แค่ทำเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ทำเป็น wing ครับ ใช่ถ้ากระจกแล้วก็พับแล้วก็พับ
แต่พอเราจะใช้กระจก มันจะมีกระจกแบบนี้
ใช่ครับ เดี๋ยวลอกสติ๊กเกอร์ออกมันก็เป็นกระจกครับ
อ๋อ เป็นกระจกตัดแสง
ใช่
ใช่ไหมครับ โอเคโหหล่อมาก ชิ้นนี้หลายตังค์นะ
18,500
18,500นะครับชิลผมดูว่ามันไม่ใช่ชิลเดิม
อะไร เป็นชิว Speedy ครับ ตัวนี้จะหนากว่าของเดิมครับ
หนากว่าของเดิมใช่ไหม
ของเดิมมาเวลาเราใช้เนี่ยโดนลมเนี่ยมันกระพือมากเลย มันบางครับ
อ๋อ อ๋อ แต่ของเดิมก็เป็นของ Made in Italy อยู่แล้วใช่ไหม
ครับแต่ว่ามันบาง
อ๋อ มันบางกว่าอันนี้หนากว่า
ตัวนี้มันเป็น 4 มิลไงตัวนั้นเป็นของเดิมเป็น 3 มิล
อ๋อ เออ หนากว่าจริงว่ะ
หนาค่ะ
แล้วขอบข้างๆมันดูเป็นสีฟ้าๆด้วย
ใช่ครับ มันเป็นไฮบริดครับตัวนี้
อ๋อ
ก็เป็นปั๊มบนนะครับ ปั๊มบนโลโก้แดงซ้ายขวานะครับ
ปั๊มบน โอเค ปั๊มบนโลโก้แดงซ้ายขวาไม่ใช่ปั๊มบนธรรมดา มีใส่อะไรไปบ้าง ผมดูมันไม่ใช่ปั๊ม็โลโก้แดงธรรมดา
ก มีเม็ดปรับแอนไลออนนะครับ แล้วก็สลักสองตัวนี้จะเป็น
อ่าฮะ
K-Fac ทั้งคู่นะครับ
อ๋อ เป็น K Factory ไม่ใช่โคเคน
ไม่ใช่พูดผิดโคเคนครับโคเคนทั้งคู่
ผมก็ว่า เป็นสลักโคเคน
โคเคนทั้งคู่ครับ
และนี้เป็นเม็ดปรับอะไรนะครับ
เม็ดปรับแอนนะครับ
แอน
แอนไลออนครับ
ก้านเป็นก้านเดิม
การเดิมครับ
อ่าฮะ โอเค มาดูถึงฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันแล้วก็ ที่เราใส่ก็คือไล่ลมสต็อปสตาร์บัสนะครับ
ไล่ลมสตาร์บัค
ใช่
สตาร์บัคเขาไม่ได้ทำกาแฟอ่ะพี่
นี่คนละอย่างกัน
อ๋อ
<laughs> สตาร์บัคนะครับ
โอเค แล้วถ้วยนี่เป็นถ้วยของอะไรครับ
กระปุกเป็นกระปุกชาของ Brembo นะครับ แล้วก็ฝาเป็น
Brembo ฝา
Daytona นะครับ
Daytona โอ้ฝา Daytona มันแพงนะ
ตอนเนี้ยราคาใบละ2,500ชิ้นละ2,500ละ
แค่ฝานะไม่ใช่กระปุก
แค่ฝา
ถูกไหมแค่ฝานี้
กระปุกนี้600กว่าบาท
ฝา 2,500
ใช่ฝาละ2,500
เบ็ดเสร็จถ้าสมมุติแต่ง option นี้โลโก้แดงพร้อม option แบบนี้น่าจะประมาณ
40,000กว่าครับ
40,000 กว่าใช่ไหม
40,000กว่าเลย
โอ้โห
เพราะว่าโลโก้แดงตอนนี้เราขายกันข้างละ20,000แล้วตอนนี้ข้างนี้ 19ข้างนี้16
เบอร์อะไร อ่ะฮะ อ๋อโอเคแล้วราคาเท่ากันไหมพี่19 16อ๋อโอเค
เท่ากันครับ
ต่อมา
ทีนี้เราก็เพิ่มความ
ดูถึง
ดุดันด้วยสวิตช์ WRS นะครับ ตัวนี้
ไหนฮะ
นี่ครับ
อ๋อเป็นสวิตช์เหมือน M&M
MN เหมือนรถแข่งครับ
โอเคแต่ก็ใช้งานได้ทุก
ตัวนี้เป็นของ
option
ใช้ได้ครับ คือตอนนี้ก็มีของเดิมมันก็จะมีแค่สตาร์ทกับ off run อย่างเดียว
อืม
เราก็ทำสองปุ่มนี้ให้ใช้ได้
แต่ไอเหลืองกับน้ำเงินไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้เพราะว่าเรา wiring ไว้แค่นี้ครับ
อ๋อโอเคแล้วก็มีเปลี่ยน
ครับ เปลี่ยน
ตัวปลอกแฮนด์
ปลอกแฮนด์ตัวนี้เป็นของ Daytona ครับ
อ่าฮะ
ปลายแฮนด์ Daytona
ปลายแฮนด์ Daytona อ๋อเหมือนกับฝากระปุกนะครับ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็แฮนด์ของ
แฮนด์ดูสวยมากเลย
แฮนด์เป็นแฮนด์คาร์บอนนะครับ ของอเมริกานะครับเป็น Driven
อือหือ แฮนด์คาร์บอน
ใช่เป็นคาร์บอน
แสดงว่ามันต้องเบามากเลยดิพี่
เบาครับ เบาแล้วแข็งแรงด้วย
แข็งแรงด้วยเพราะอย่างว่าคาร์บอนมันเป็นแบบ
ใช่
จริงๆมันคือแข็งแรงและเบาอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ่าฮะ ต่อมาครับพี่ ชุดตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบว่าประมาณนี้
ก็ นี่ให้ดูแผงคอครับ แผงคอเราจะสร้างขึ้นมาเลย
ไหนดูหน่อย
แผงคอเราจะ
เพื่อจะใส่โช้คใช่ไหม
ใช่ครับ แผงคอเราจะสร้างขึ้นมาใหม่เลย
อ่าฮะ อ๋ออ่าฮะ นี่เห็นนี่ชิ้นนี้
ใช่
อ่าฮะต่อมาถึงข้างหลังครับ
ต่อมาท่อโย
คันนี้จัด fitment ใหม่ไหมพี่
จัดใหม่หมดเลย
จัดใหม่หมดเลยใช่ไหมเพราะจริงๆผมว่ารถมันดูสูงกว่านี้
ใช่ตัวนี้โช้คหลังเนี่ย เปลี่ยนเป็นจาก 400จากของเดิมเนี่ยสูง 445 มิลนะครับ
อ่าฮะ
ก็เปลี่ยนเป็นขนาด 400 มิล
อันนี้ Öhlins แท้
Öhlins แท้ครับ
เป็น
รหัส HOC 30
ปรับอะไรได้มั่งพี่
ปรับได้3จุดครับเอ้ย2จุดครับ
3 จุด
ก็คือเป็น preload กับ rebound อย่างเดียว
อ๋อ preload กับ rebound compression ไม่ได้
ใช่ครับ ไม่ได้ครับ
อ่าฮะโอเคแต่ก็ Öhlins อะ
Öhlins ครับ
สุดยอด ต่อมาเป็นท่อ Termi
ก็ท่อนี่ของเดิมมาเป็นโยชิมุระเราถอดทิ้งเลย เราถอดออกเราไม่เอา
ไม่ใช้เลย feeling แตกต่างกันไหมพี่
ของเดิมจากโรงงานก็คือของเดิม เรียกว่าของเดิม
ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วท่อมันเป็น Termi ของตัวไหน
Termi ตัวนี้เป็นของ XADV750 ครับ
อ๋อเป็นของรุ่นพี่มัน
เอามาเฉพาะปลายนะ
อ่าฮะแล้ว
แล้วก็ไปสร้างคอ
สร้างคอใหม่
เทใหม่
อ๋อก็คือปลายเป็นของตัวรุ่นพี่มันเลยตรงรุ่นพี่มัน
ใช่ครับ เป็นพักเท้าของ Revolution นะครับ ตัวนี้ก็ไม่แพง1,000กว่าบาท
1,000 กว่าบาทอ่าฮะแล้วก็มีคาร์บอนข้างๆนะครับ
งาน ครับ งานตลาดทั่วไป
ชิ้นนี้คือผมว่า
หุ้ม
เท้าพักเท้าคนหลังน่าจะแบบว่าโดนหน่อยไหม
โดนครับ
โดนแน่นอนเนาะอ่าฮะแล้วก็มีนี่ด้วย อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือพักเท้าของเดิมติดรถมาครับ
อ๋อของเดิมไม่เป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่เป็น H2C นะ
อ๋อแต่เป็นต้องเป็นตัวพิเศษ
ใช่ตัวพิเศษถึงจะมีตัวนี้ครับ
เพราะว่าตัวธรรมดาไม่ใช่แบบนี้
เป็นยางครับ
เป็นยางนะครับ
ใช่
โอเคอันนี้ยังมีเหลือของเดิมให้ผมดูแล้วกัน
ใช่ยังมีของเดิมให้ดูชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งนะ
<laughs> ข้างหลังก็จะเป็น ปั๊ม Brembo แมงสาบนะครับ
แมงสาบ
ที่คนไทยเรียกกันก็คือแมงสาบ
ผมมองเผินๆนึกว่าด้วงแต่คือมันคือแมงสาบเล็กกว่า
ตัวนี้ เป็นแมงสาบสูบทอง
สูบทองด้วยเหรอ
ใช่ครับ
มันต่างยังไงพี่
สูบทองไทเทเนียม
อ่าฮะ
ตัวนี้มันจะหายากครับสูบทอง
หายาก อ่าฮะ ราคามันก็น่าจะแรงอยู่นะอันเนี้ย
ตัวนี้เกือบ 40,000 ครับ
เกือบ40,000
ใช่
ข้างหลังแพงกว่าข้างหน้าไหมเนี่ย
ข้างหน้า 48,000 คู่หนึ่ง
อ๋อ 48,000โอเค
ครับ
อ่าฮะแล้วก็มีปลดไวอัลฟาพร้อมสายถักเอิญนะครับไอ้กลมๆนี่คืออะไรครับสีน้ำเงิน
ใช่ นี่ปิดอาร์ม Revolution ครับ
อ๋อปิดอาร์ม
อันนี้ก็ไม่แพงฮะ600-700 บาท
600-700 บาทแล้วก็ไล่น็อตเนาะ
ใช่ครับไล่น็อตไทเทเนียมทั้งคันนะ
ไล่น็อต อ่าฮะแล้วปลดไวทำไมผมเห็นมี2จุดมีจุดนี้1จุดแล้วก็อันนี้อีก1จุดอีก
ก็เพื่อความสะดวกในการถอดแล้วก็ช่วยเรื่อง fitment ด้วย
แต่คือใช้ได้ทั้งคู่
ใช้ได้ทั้งคู่ครับถอดตัวไหนก็ได้
คือปลด2จุด
ปลด2จุดเลย
แต่คือมันก็คือปลดปั๊มหลัง
ใช่ ปลดตรงไหนก็ได้
อ๋อ อือฮึอือฮึ
เราสะดวกตรงไหนปลดตรงไหนก็ปลดตรงนั้นได้เลยไง
อ่าฮะ
เพิ่ม fitment
มี อีกอย่างนึงที่ผมเห็นมันมีอะไรรูปดาวอยู่ตรงนั้นนะพี่
อ๋อตัวนี้เป็นกรองครับกรองอากาศคู่นะ
กองอากาศคู่ กองเปลือยใช่ไหม
กรอง เป็นกรองอากาศคู่นะครับของ stage 6
stage 6ของเดิมมันเป็นยังไงพี่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
ใช่ ของเดิม ก็เข้ากองเป็นกองพลาสติกธรรมดา
อ๋อ
เป็นธรรมดาเลยคือเข้ากองเลยตัวนี้เราก็สร้างเป็นคอไทเทเนียมขึ้นมาแยก2ทาง
อ่าฮะ อือฮึ
ออกมาเป็นกองคู่
อืมอือฮึ
เพิ่ม fitment เข้าไป
ยังหล่อดู fitment ก่อน
เพิ่มรายละเอียดเข้าไป
อ่าฮะ ทรงรถมันต้องอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
คือของเดิมมันจะสูงๆนิดนึงใช่ไหมอ่าฮะคันนี้ก็ประมาณนี้มีอะไรอีกไหมพี่นี่คืออะไร
ใช่ ฝาครอบกรองนะครับ
ฝาครอบกอง
เป็นงาน CNC เป็นงานของผมเองนะเป็นของร้าน
อ่าฮะ
WD Racing นะครับ
แล้วมันหมุนไหม
ไม่หมุนครับ
อ๋อมันไม่หมุนคือเหมือนโชว์แบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ถ้ามันหมุนมันจะกินแรงเครื่องโดยไม่จำเป็นไง
อืมอือฮึ
แต่นี้เป็นตัวนี้เป็น CNC หมดนะครับแล้วก็เป็นกระจก
อ๋อเป็นกระจกไม่ใช่แบบอะคริลิกพลาสติกใช่ไหม
ใช่เป็นอารมณ์เหมือน ขัดแห้งดูกติ
อารมณ์นั้นเลยใช่
อารมณ์นั้นครับแล้วก็
อ่าฮะแล้วนี่ก็มีคาร์บอน
คาร์บอนครับแล้วก็มี
อ่าฮะ
สายระบายตรงนี้เป็นเอิร์นหมดนะครับเป็น Active แท้หมด
สายเอิญแล้วก็น็อต
น็อตเป็นไทเทเนียมแท้หมดเลยครับ
ไทเทเนียมหมดนะครับ
ครับ
สุดยอดพี่รับทำรถรุ่นไหนบ้างนอกจาก ADV คือรู้อยู่แล้วว่ามี Xmax อะ Scooter ประเภทไหนบ้างดีกว่า
ก็ตอนนี้ ก็ทำผมจริงๆแล้วทำทุกรุ่นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ครับ
Scooter 300 ซีซีครับ
ครับ
300 350 ซีซีนะครับพวกรถใหญ่650อะไรพวกนี้ก็มีครับ
อ่าฮะ
รับทำหมดนะครับคืองานแปลงงานสร้างครับก็
โอเค งานสร้างต้องบอกว่าอย่างพี่วุฒิเนี่ยเรื่องชื่อเรื่องแบบเรื่องเปลี่ยนโช้คเป็น Dual Disc Brake
ใช่
สุดยอดมากแทบเป็นแบบว่าเจ้าแรกๆในประเทศไทยเลยก็ได้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็เราก็จะ
ฝากเพจไว้นิดนึง
ก็ฝากเพจไปด้วยนะครับชื่อเพจ WD Racing Shop นะครับ
โอเคครับพี่
ครับผม
มี Facebook ส่วนตัวอันนี้คือเพจเลยใช่ไหม
Facebook ส่วนตัวก็ชื่อณัฐวุฒิศักดิ์วิโรจน์นะครับภาษาไทยนะครับ
คนอยากติดต่อแบบเอารถ Scooter มาทำติดต่อได้ทางนี้ได้เลย
ทางนี้ได้เลยครับ
มีเบอร์ติดต่ออะไรไหมครับพี่
มีครับ 0985424944 นะครับ
โอเควันนี้ยังไงขอบคุณพี่วุฒิมากๆนะครับพี่ที่เอารถสวยๆแบบนี้มาให้รีวิวลงช่องนะครับยังไงมีคันหน้าเรียกใช้บริการได้ตลอดนะครับ
ได้ครับ
โอเคจะไปขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับโอเคทุกคนคือคันนี้ต้องบอกว่า
สวัสดีครับ
แทบไม่มีของเดิมมีของเดิมแค่ที่เป็นที่เหยียบพักเท้านะครับของคนขับนะครับแต่ก็เป็นของเดิมของตัว limited ด้วยนะครับแต่คันนี้คือจัด fitment ถือว่าสวยมากๆเปลี่ยนทุกอย่างที่เปลี่ยนได้นะฮะใครอยากได้สีแบบสวยๆ หรือว่าแบบ Dual Disc Brake แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อพี่วุฒิที่ W Racing ได้เลยนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมช่องเรานะครับ Wheel Addict นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย มาทีไรฝนตกทุกทีนะ
<laughs>